มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้ตลาดคลองหมาเน่า ราชบุรี เมื่อเวลา 17:30 น.ของวันที่ 30 ธันวาคม 2565 ร้อยตำรวจเอกพานชัย ชัยชนะ รองเวรสภ.โพธาราม รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ตลาดคลองหมาเน่าริมถนนเพชรเกษม หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จึงได้รายงานให้ พลตำรวจตรีวชิรพงษ์ อมราพิทักษ์ ผบก.พ.จังหวัดราชบุรี พลตำรวจเอกสมบัติโพงาม ผกก.สภ.โพธาราม ก่อนที่ประสานรถดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงให้เข้าไปดับเพลิง จากนั้นนะคะเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยสว่างราชบุรี ที่เกิดเหตุเป็นอาคารชั้นเดียวเปิดเป็นตลาดสดแล้วก็ตลาดขายเสื้อผ้า ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เพลิงลุกลามอย่างต่อเนื่องนะคะ จึงต้องประสานขอรถดับเพลิงจากพื้นที่ต่างๆ รวมกว่า 30 คัน และประสานชุดบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพ มูลนิธิร่วมกตัญญูแล้วก็มูลนิธิรวมใจการกุศล ให้มาช่วยดับเพลิงด้วยค่ะ โดยใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ในวงจำกัด เพลิงไม่ลุกลามออกมายังบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ข้างเคียงนะคะ และยังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดเวลา เนื่องจากบางจุดยังคงมีเพลิงลุกขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีนายสุภชัยครุฑดำ นายอำเภอโพธาราม แล้วก็นางอุดมลักษณ์ชัยมาลิก นายกเทศมนตรีตำบลบ้านสิงห์คอยอำนวยให้การดับเพลิงด้วยค่ะ เบื้องต้นพบว่ามีรถเก๋ง1คัน รถกระบะ1คัน และรถจักรยานยนต์อีกกว่า 20 คัน ถูกไฟไหม้เสียหาย ส่วนร้านค้าที่อยู่ในตลาดทั้งหมด 250 ร้านถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ มูลค่าความเสียหายหลายสิบล้านบาท ผู้ดูแลตลาดให้ข้อมูลว่าต้นเพลิงเกิดจากร้านไก่ทอด เพราะมีน้ำมันร้อนๆล้นออกมาจากกระทะ คาดว่าน่าจะใช้น้ำไปราดเพื่อดับทำให้ไฟโหมลุกขึ้นมาข้างบน ทางร้านก็เอาถังดับเพลิงมาฉีด ส่วนตนก็ตะโกนให้ลูกค้าที่อยู่ตลาดออกมาข้างนอกให้หมด ซึ่งถังดับเพลิงนั้นมีแค่2ถัง ทำให้ดับไฟไม่ทัน ส่วนแม่ค้าร้านโทรศัพท์กล่าวว่าได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าไฟไหม้ก็ตกใจมาก รีบขนย้ายตู้ที่ขายโทรศัพท์ออกมาข้างนอก และโซนที่ตนเองขายนั้นอยู่ริมนอกทำให้ขนย้ายออกมาทันในบางส่วน ซึ่งร้านต้นเพลิงนั้นเป็นร้านขายไก่ทอดอยู่ตรงกลางตลาดทำให้ไฟลุกไหม้ออกทั้งซ้ายและขวา ขณะที่แม่ค้าขายเสื้อผ้ากล่าวว่าร้านของตนเองอยู่ห่างจากร้านต้นเพลิงแค่2ล็อก ช่วงเกิดเหตุตนเองอยู่ในร้านได้ยินเสียงตะโกนบอกว่าไฟไหม้ด้วยความตกใจจึงรีบวิ่งออกไปที่รถที่จอดอยู่ข้างร้าน แต่ว่าเสื้อผ้าอยู่ในร้านนั้นไหม้เสียหายทั้งหมด พลตำรวจตรีวชิระพงษ์อมราพิทักษ์ผบก.พจ.ราชบุรีกล่าวว่าหลังถูกควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้แล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากการสอบถามพยานเบื้องต้นพบว่าไฟไหม้น่าจะเกิดจากร้านไก่ทอดซึ่งอาจจะมีสายแก๊สที่รั่วพอไปถูกน้ำมันร้อนๆอาจทำให้เกิดประกายไฟส่วนการดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ช่วยกันดูแลแล้วซึ่งตลาดแห่งนี้อยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลบ้านสิงห์ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ